วันนี้ผมอยู่กับผู้ให้บริการในเรื่องของระบบน้ำในสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตะนะครับ จากบริษัท ทีเทค เทคโนโลยีนะครับ
ผมตานะครับ บริษัท ทีเทค เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ก็ทางเรานะครับให้บริการนะครับทางด้านเกี่ยวกับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ แล้วก็ให้บริการซ่อมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของระบบน้ำนะครับ พวกอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ คนทำสวน เวลาไปซื้อหัวจ่ายน้ำสิ่งที่เขาจะต้องรู้ก่อนเลยในการเลือกหัวจ่ายน้ำไปใช้ในสวนต้องดูที่ตรงไหนก่อนครับ
โดยทั่วไปหัวจ่ายน้ำเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อหลายประเภท แล้วในหลายๆแต่ละยี่ห้อจะแบ่งไปเป็น รูจ่ายแต่ละแบบ ใบจ่ายแต่ละแบบนะครับ รูก็คืออยู่ที่รูตรงนี้ ใบก็คือใบตรงนี้นะครับ รูเนี่ย ส่วนรูของน้ำเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับ รูคือ บ่งบอกถึงปริมาณการออกของน้ำ ที่ แรงดันเท่าไหร่ น้ำออกเท่าไหร่ ส่วนใบ บ่งบอกถึงความไกลความใกล้ของน้ำนะครับ ใบพัด ใบคือใบพัดจะเป็นใบพัดพลาสติก เป็นใบพัดเหล็ก เป็นใบพัดกลม สีเหลือง สีแดง สีส้ม สีชมพู สีฟ้า สีเขียว ก็แล้วแต่เขาจะผลิตออกมานะครับ เราก็ แจกแจงออกมาให้ได้ว่า เราใช้อะไรอยู่ แล้วเราต้องการไปหาอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าก็จะมาซื้อตามที่ เพื่อนบ้านใช้เพื่อนใช้แล้วก็มาซื้อหรือว่า มาสอบถามอย่างเงี้ยฮะเราก็จะถามว่า อยากได้น้ำเนี่ยเอาไป เพื่อเปิดเยอะๆหรือต้องการ เอาไป ให้เหมือนเพื่อนหรือต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องต้องต้องแบ่งออกมาก่อนนะครับบางคนเนี่ยใช้เป็นหัวน้ำที่จ่ายน้ำออกมาตั้งแต่สี่ร้อยจนถึงหกร้อยลิตรเจ็ดร้อยลิตรอย่างเงี้ยฮะใช้อยู่ใช่ไหมครับอยู่ๆเนี่ยก็อยากจะลองมาเปลี่ยนเป็นหัวน้ำที่ออกจ่ายน้ำน้อยลง จ่ายน้ำน้อยลงมาเป็นสามร้อยต่อชั่วโมงสองร้อยต่อชั่วโมงเก้าสิบต่อชั่วโมงหรือว่า ตามลำดับที่ แต่ละสถานที่จะมีให้บริการกันไปนะ
คนสวนถามประจำเลยว่าในช่วงดอกเขาบอกให้น้ำแค่สามสิบนาทีพอ
ครับเนี่ย ครับ
ทำไมบางคนบอกว่า ให้แค่นี้แล้วดอกเดิน
ครับ
ให้แค่นี้เอ้าเขาให้เท่ากันเนี่ยทำไมของฉันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับ ครับครับ
มันเลยมีคำพูดแบบแซวเล่นๆขำๆนะว่าหนึ่งนาทีของเราไม่เท่ากัน
ครับหนึ่งทีของเราไม่เท่ากันแน่นอน
ครับอยากให้พี่ตะอธิบายปัจจัยที่จะทำให้หัวน้ำอันเนี้ยมันจ่ายน้ำได้แบบเต็มประสิทธิภาพของมันคือตามสเปคของมันเลยนะครับตามที่เราซื้อมาเลยเนี่ย
ครับ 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 คือเบื้องต้นเนี่ยเราเรามาเริ่มอย่างนี้ก่อน เรามาดูหัว แต่ละประเภทก่อนแล้วกัน
ครับ
คือหัวเนี้ยอย่างเขาบอกมาว่าอ่ะจ่ายน้ำได้สี่ร้อยลิตรใช่ไหมครับ หัวรุ่นนี้จ่ายน้ำได้สี่ร้อยลิตรสี่ร้อยลิตรเนี่ย คือ น้ำเนี่ยจะต้องออกที่แรงดันเท่าไหร่ อันนี้ต้องถามกับใครต้องถามกับผู้ขายถ้าผู้ขายไม่รู้ต้องให้ผู้ขายโทรถามผู้ผลิตใช่ไหมครับถ้าผู้ผลิตตอบไม่ได้ต้องทำยังไงฮะต้องซื้อเครื่องมือวัดเองนะครับเครื่องมือวัดเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบอย่างของที่เรา
อ่า
ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยคือจะมีเป็นตัววัดน้ำนะครับตัววัดปริมาณคิวน้ำแล้วก็ปริมาณแรงดันของน้ำใช่ไหมครับตัวนี้มันก็เป็นค่อนข้างละเอียดแต่ไม่ได้ละเอียดมากนะครับก็จะมีละเอียดมากกว่านี้จะเป็นดิจิตอลนะครับดิจิตอลก็จะละเอียดมากตัวนี้เราก็คร่าวๆได้ เราสามารถที่จะบอกได้ว่าเท่าไหร่นะครับเราก็เอาหัวตรงนี้ มาต่อตรงนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวคุณคุณสุเมธช่วยถือด้วยนะฮะ ครับอันเนี้ย สมมุติเราเราอยากจะรู้ปริมาณแล้วก็แรงดันในท่อนะครับแรงดันในท่อเนี่ยมีผลนะครับต่ออันดับแรกเลยครับแรงดันในท่อมีผล ต่อการออก ของน้ำ ต่อการออกของปริมาณของน้ำและความกว้างของปริมาณของน้ำขึ้นอยู่กับแรงดันในท่อนะครับโอเคตัวเนี้ยเราก็ ใส่ลงไปตรงนี้บริเวณนี้นะครับ อ่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันก็จะจะบอกได้ว่าหนึ่งนาทีออกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อ่าลูกค้าบางคนก็จะเอาเป็นสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้สิบห้านาทีก็สิบห้านาทีออกเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็คูณสี่เข้าไปสิบห้าคูณสี่ก็
หกสิบ
หกสิบอ่าเนี่ยครับมันก็จะออกมาเป็นลิตรต่อชั่วโมงแรงดันที่เท่าไหร่แล้วก็ถ่ายรูปไว้
อ่า อ่า
เราก็รู้แล้ว เรารู้แค่นี้ครับแล้วก็เก็บเก็บค่าไว้ได้ใช่เก็บค่าไว้ได้เก็บค่า
ค่าไม่ได้
ตอนนี้คือเรื่องของการจ่ายระบบน้ำเนี่ยก็ต้องมาดูอีกว่า วันนี้เราวัดเท่านี้จริงๆ
ครับ
แต่เราต้องการที่จะเก็บ หนึ่งเดือน
อ่าอ่า
หนึ่งไตรมาส
ครับ
สองไตรมาสไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่
อ่าอ่า
จนทั้งปีเนี่ยรวมสี่ไตรมาสเนี่ย ใช้ไปเท่าไหร่ในต้นนี้
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยฮะ
คือคือสรุปที่พี่ตาบอกก็คือว่าก่อนที่จะตอนที่ไปซื้อเลือกตอนที่ไปเลือกซื้อหัวน้ำหัวจ่ายน้ำเนี่ยอันนั้นรู้สเปคที่จ่ายน้ำก่อน
ครับไปเลือกซื้อหัวน้ำ ก่อนใช่
อันนี้คือสมมติสมมตินะครับอย่างตัวเนี้ย
แต่ก่อน อ่า
อันนี้คือสี่สี่ปล่อยได้ที่สี่ร้อยลิตรต่อหนึ่งชั่วโมง
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราเอาไปไปไปเสียบกับที่สวนเราเนี่ยมันจะได้สี่ร้อยลิตรเลยอันนี้ไม่ใช่อันดับแรกต้องดูที่แรงดันน้ำของท่อเราก่อน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ ใช่ ใช่
ว่าเท่าไหร่เช่นอ่าสเปคอันนี้สมมุติว่าจะออกสี่ร้อยลิตรได้
ที่แรงดันที่อาจจะหนึ่งจุดห้าบาร์หนึ่งบาร์คือขึ้นอยู่กับผู้ผลิตต้องถามผู้ผลิตตอนนี้เราไม่รู้จริงๆเพราะถ้าเขาตอบไม่ได้เนี่ยเราก็ต้อง
ที่แรงดันเท่าไหร่สาม จุดห้าบาร์ ครับ ครับอ่าอ่าครับ เอามาวัด
หาเครื่องมือวัดอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องมือวัดแล้วบอกได้ว่าอันนี้ออกกี่ลิตร
อ่า ใช่ ครับแล้วปกติไอ้พวกเวลาไปซื้อมันจะมีบอกที่ข้างกล่องไหมพี่ไม่มีใช่ไหมต้องต้องถามคนขายเอง
ใช่ ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่มีฮะใช่
แล้ว
ผมให้บริการในเรื่องของหัวน้ำเนี่ยผมก็จะมี
อ่า
flow meter เนี่ยแล้วก็จะมี
ครับ
pressure gauge เนี่ยติดให้ดูแล้วก็จับนาทีให้ลูกค้าดูพอนาทีลูกค้าโอเคไหมอ่าโอเคคุณก็ซื้อไป
อ่า ครับ อ่า ครับ อ่าอ่า
เออ แล้วก็โอเค
ครับ
ก็จบแต่ทีเนี้ยเรื่องของแรงดันน้ำปริมาณน้ำที่ออกเนี่ย
ใช่
มันมีเรื่องของความกว้างของวง
ครับ
ใช่ไหมครับวงน้ำเนี่ย ถามว่าน้ำออกสี่ร้อยลิตรสามร้อยลิตรสองร้อยลิตร น้ำออกที่แรงดันที่เท่าไหร่ วงกว้างเท่าไหร่นะครับ เส้นรอบวงมันทั้งหมดเท่าไหร่ฮะสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมครับ
ว่า
ซึ่งในแต่ละหนึ่งองศาเนี่ยออกกี่กี่กี่ลิตร แล้วผมถามว่าตอนเนี้ยทุเรียนเนี่ยช่วงที่จะเอาดอกอ่ะอยากได้อยากได้น้ำอ่ะทุกๆหนึ่งองศาของต้นทุเรียนอ่ะรอบต้นทุเรียนสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
อ่า อ่า
ทุกๆหนึ่งองศาต้องการกี่ลิตร อย่างเงี้ยครับมันต้องมาคุยกันตรงนี้ก่อนครับ
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าไปเลือกซื้อหัวน้ำ
อ่าอ่า
แบบนั้นแล้วก็จะเอาถึงเรื่องชั่วโมงมาพูด
ครับ
เราเอาเรื่องลิตรต่อองศามาคุยกันก่อนใช่
ครับ อ่า
มันจะแบ่งเป็นชิ้นเค้กสามร้อยหกสิบ ชิ้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสามร้อยหกสิบ ชิ้นเนี่ยก็เอามาแบ่ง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 กันให้มันครบนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าน้ำตกเท่าไหร่
อ่าฮะ
น้ำตกเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเราก็มาเริ่มอีกอ่ะเราจะมาหาและปริมาณหัวน้ำอ่ะสมมติเราใช้อยู่ สี่ร้อย ลิตร เราอยากให้ได้หัวน้ำกว้างขนาดนี้
ครับ
แล้วน้ำจะต้องตกพื้นที่ในหนึ่งองศาเท่าไหร่ ทุเรียนคุณต้องการน้ำวันนี้กี่ลิตร
กี่ลิตร
อ่าที่หนึ่งองศาเท่าไหร่
อ่าอ้างอิงกรมวิชาการเกษตรว่า
ครับ
กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาเขาไปทำงานวิจัยมาว่า ทุเรียนในระยะดอกนะครับ
ครับ
จนถึงช่วงหางแย้ไหม้ไปแล้วเนี่ยต้องการน้ำที่วันละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรต่อวัน
ครับ
แต่แต่ผมอาจจะแนะนำให้ให้บวกไปอีกเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแห้งแห้งมาก
ครับ ครับ
เราก็จะให้ไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคำนวณเลยว่าเราปล่อยน้ำหนึ่งรอบเนี่ยต้องให้ได้น้ำวันละผมตีกลมๆเลยสองร้อยลิตรต่อต้นต่อวัน
อ่า
อ่า
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติอันนี้ออกที่สี่ร้อย สี่ร้อยแบบเต็มสเกลได้เลยนะอ่าสี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมง
ครับ ครับ
คุณให้น้ำสามสิบนาทีก็จะได้น้ำแค่สองร้อยลิตร
ใช่
ต้นหนึ่งมีสองหัวเท่ากับว่าปล่อยน้ำหนึ่งวันคุณจะได้น้ำสี่ร้อยลิตร
ปล่อยน้ำหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
อ่า
นะจะได้สี่ร้อยลิตร
หนึ่งชั่วโมง ถ้าแรงดันมันน้อย แล้วเราวัดออกมาแล้วจาก
ครับ
สี่ร้อยเนี่ยมันวัดออกมาแค่สองร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะเหลือแค่สองร้อย
อ่า ครับ
อ่า สองร้อยลิตร สองหัวก็สี่ร้อยต่อหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับอ่า
สี่ร้อย ครับ แล้วหารประหารครึ่งไปสามสิบนาที
แล้วก็หารครึ่ง อ่า
ก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อย
อ่าประมาณนั้น
ตอนนี้ น้ำก็ดูสุ่มเสี่ยงที่จะไม่พอแล้ว
อ่าสุ่มเสี่ยง
นะครับนี่นี่คือเหตุผลว่าสิ่งที่เราพูดว่าทำไมหนึ่งนาทีของคนเราไม่เท่ากันเพราะมันมีรายละเอียดเรื่องของแรงดันน้ำจากต้นทางจากท่อมา
ครับ
เข้ามาถึงถึงหัวจ่าย
ครับ
ถึงหัวน้ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องรู้สเปคของมันก่อนว่าที่เท่าไหร่
ครับ
พอรู้สเปคเสร็จแล้วก็เราควรจะต้องมีตัววัดพวกนี้เอาไว้วัดหน่อยว่าเออมันปล่อยได้จริงไหม
ครับ ครับ
เพราะว่าหลายๆคนนี้ฮะสิ่งที่ชวนพี่ตะมานั่งคุยวันนี้คือเรามีปัญหาเรื่องการให้น้ำในปีนี้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตะจาก
ครับ
ทีเทค มากนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆในสวนไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าระบบน้ำรวมถึงเรื่องเครื่องจักรกลทางการเกษตรจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับความรู้เอาไปใช้ในสวนกัน
ยินดีครับ ครับ
นะครับจะเป็นคอนเทนต์ร่วมกันระหว่างควายดำทำเกษตรแล้วก็ทีเทคเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ในปีนี้ที่เข้ามาจอยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ